อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ตลอดชี
ผมก็ไม่แน่ใจ เอกก็อยู่นี่ครับอบตน้ำข้นนี่ครับ
จังหวัดอุดรธานี กับผมนายเกรียงศักดิ์เพชรดีผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงเพ็งวิทยา ในนามตัวแทนข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาคณะกรรมการการศึกษานักเรียนและผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเชียงเพ็งวิทยาทุกท่านรู้สึกปลาบปลื้มและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2563 มัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีการศึกษา 2563 มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ในคุณค่า เพื่อสร้างความรักความผูกพันระหว่างน้องพี่ในสถานศึกษารวมทั้งความกตัญญูกตเวทีต่อคณะครูที่ได้ คนชั้นม.6 จำนวน 9 คนรวมทั้งสิ้น 18 คนและมอบใบประกาศนียบัตร
ศึกษาปีที่3เด็กชายธีรคาละชินลา ละชินลา เด็กชายจักริด
มณี นายสุทธิเดชวงศ์พรหม เด็กชายจิรวัฒน์ภารเวศ เด็กชายณัฐพงษ์ดวงแจ่ม เด็กชายปรมัตถ์ชัยพอ เด็กหญิงปิยวัฒน์ราชสะอาด เด็กชายปราโมทดวงแจ่ม เด็กชายยศกรราชสะอาด
รายงานผู้สำเร็จการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายจิรนันท์เคียงวงศ์
ในต่างประเทศ นายกเองเดินทางไป ต่างประเทศมีความโดดเด่น เรื่อง วัฒนธรรมมาก เราจะเห็นว่าเวลา ในประเทศไทยนี้ยังสอนให้เด็กให้ลูกๆหลานๆของเรา เป็นผู้มีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตน พูดจาอ่อนหวานเขาเรียกว่าปิยวาจา ลูกๆก็
ต่อไปเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3นะครับเรียน
จบแล้วมันว่านี่รุ่นนี่ โอ้คุณนี่คือเท่แท้
เดี๋ยว ทำไมจะต้องเอาเบรกกับข้าวต้มมาไว้